เด็กหญิงชูลิ้นเล็กๆออกมาช่างสักก็รีบวางผ้าก๊อซรองไว้ใต้ลิ้นทันทีแล้วก็ใช้ปากกาจดตำแหน่งที่ต้องการอย่างแม่นยำต่อมาเขาก็หยิบเข็มที่เตรียมไว้แล้วขึ้นมาแล้วก็จิ้มลงบนลิ้นอย่างระมัดระวังแต่ที่ไม่คาดคิดก็คือความเจ็บปวดอย่างรุนแรงไม่ได้ทำให้เด็กหญิงรู้สึกแย่กลับกลายเป็นว่าภายใต้ฝีมือของช่างสักเธอกลับรู้สึกถึงความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและหลังจากที่ใส่ลิ้นเจาะเสร็จแล้วเธอยังคงดูเหมือนยังไม่จุใจสิ่งนี้ทำให้ช่างสักเกิดความสนใจขึ้นมาแล้วในช่วงเวลาที่ทั้งสองสบตากันสายตาของหญิงสาวก็ดูเย้ายวนขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวฉันชอบโดนทรมานช่างศักดิ์ได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเด็กสาวตรงหน้าไม่เพียงแต่มีรสนิยมชอบให้คนรังแกแต่เธอยังจะถอนตัวไม่ขึ้นจากการถูกเขาเล่นงานอีกด้วยคืนหนึ่งไม่นานมานี้หลุยวัยสิบเก้าปีมาที่บาร์เพื่อเมาเหล้าแล้วก็ถูกดึงดูดสายตาด้วยหนุ่มพังผมแดงคนหนึ่งทันทีหลังจากเห็นปฏิกิริยาของหญิงสาวเขาก็เดินเข้ามาหาหลุยเองหนุ่มคนนี้ชื่ออามาไม่เพียงแต่แต่งตัวล้ำสมัยและระหว่างที่ทั้งสองคุยกันเขายังโชว์ลิ้นแฉกให้ผู้หญิงดูอีกด้วยเก่งจัง เธออยากลองดัดแปลงร่างกายดูบ้างไหมพอผู้หญิงได้ยินก็ใจเต้นไม่เป็นจังหวะทันทีเธอรู้สึกถูกดึงดูดโดยผู้ชายตรงหน้าอย่างไม่รู้ตัวแล้วทั้งสองก็เลยได้มาคบกันเร็วมากจนกระทั่งถึงวันรุ่งขึ้นอามาก็พาเธอมายังร้านสักไม่นึกเลยว่าเจ้าของร้านอาชัยจะมีลุคที่น่าตกใจกว่านั้นอีกเขากับอามาเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้วแต่พอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนใหม่ของอีกฝ่ายและยังอยากได้รอยสักลิ้นงูแบบเดียวกันอีกสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวเขาบอกผู้หญิงว่าถ้าอยากได้ลิ้นแบบงูที่สมบูรณ์แบบต้องเจาะลิ้นใส่บาเบลก่อน แล้วต้องให้บาเบลนั้นค่อยๆดึงจนลิ้นแยกออกเป็นสองแฉกถึงจะได้ลิ้นแบบที่เรียกว่าลิ้นงูด้วยความช่วยเหลือของอาชัยผู้หญิงก็เจาะลิ้นเสร็จอย่างรวดเร็วแต่ไม่คิดว่าหลังจากเสร็จแล้วเธอกลับบอกผู้ชายว่าตัวเองชอบความเจ็บปวดแบบผิดปกติเพราะเธอมีแรงบันดาลใจในการมีชีวิตอยู่ก็ต่อเมื่อรู้สึกเจ็บปวดเท่านั้นสุดท้ายแล้วความจริงใจของเธอทำให้อาชัยเหมือนมองเหยื่อกำลังพิจารณาหญิงสาวตรงหน้าเขาตรงข้ามกับหลุยสิ้นเชิงเขาชอบสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่นยิ่งคนอื่นเจ็บปวดเขายิ่งตื่นเต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นแฟนของเพื่อนสนิทตัวเองความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจเขาก็ยิ่งกดไม่อยู่เฮ้ อาใช่อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของผมนะ ผมกำลังตรวจสอบสภาพผิวของเธออยู่ไว้เป็นแบบสำหรับสักแค่สองประโยคก็จัดการคุณพ่อไปแล้วแต่ตอนนั้นระหว่างเขากับหลุยกลับสร้างความสัมพันธ์ที่แปลกๆขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวหลังจากออกจากร้านสักหลุยรีบไปบอกเพื่อนสนิททุกอย่างทันทีแล้วก็พาเพื่อนไปพบกับอาม่าแฟนใหม่ของหลุยถึงแม้ว่าอาม่าจะดูไม่น่าไว้ใจเลยก็ตามแต่เพียงแค่เขายังอยู่ข้างๆก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาหาเรื่องพวกเขาได้ง่ายๆแล้วก็ตอนที่ทั้งสามคนกินอิ่มแล้วกำลังจะพาเพื่อนสนิทกลับบ้านดันไปถูกพวกเด็กแว้นสองคนข้างทางจับตามองพออาม่าเห็นก็รีบพาพวกเธอกลับบ้านแต่พวกนั้นดันเดินตามมาติดๆพวกเขายังพูดจาเสียดสีอีกด้วยแล้วก็ลงมือกับเด็กผู้หญิงจนกระทั่งคนหนึ่งพยายามจะลากตัวลูกอีไปความโกรธของอาม่าจึงระเบิดออกมาในตอนนั้นอย่ามองว่าปกติเขาจะอ่อนโยนกับคนอื่นแต่ถ้าหากเสียสติไปแล้วเขากลับเป็นคนที่ไม่ตายไม่เลิกกับฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าคนหนึ่งถูกเขาตีจนหนีไป อามาจึงระบายความโกรธระบายอารมณ์ใส่คนอื่นไปหลังจากที่ทำร้ายพวกอันธพาลจนใกล้ตายฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะใช้แรงงัดปากของอีกฝ่ายแล้วก็ดึงฟันของเขาออกอย่างไม่ปราณีโชคดีที่คำพูดของหลุยทำให้อามากลับมารู้สึกตัวจึงรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุด้วยกันแต่ตอนนี้พวกอันธพาลนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นไปแล้วพวกเขาวิ่งพล่านบนถนนยามเที่ยงคืนสุดท้ายก็มาหยุดอยู่ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งอาม่าส่งฟันเปื้อนเลือดสองซี่ให้กับหลุยแล้วก็ยัดมันใส่มือเด็กหญิงเป็นของขวัญนี่คือหลักฐานแห่งความรักของฉันที่มีให้เธอหลักฐานแบบนี้ใช้ไม่ได้ในญี่ปุ่นหรอกนะ ถึงแม้ลุยจะบ่นอุบอิบอยู่ในปากแต่พอเธอกลับถึงบ้านแล้วแต่รีบไปล้างฟันทั้งสองซี่ให้สะอาดแล้วเก็บความรักของอาม่าที่มีต่อเธอเอาไว้แต่หลังจากความสุขสั้นๆใจของเธอก็กลับมาว่างเปล่าอีกครั้งเพื่อไล่ความรู้สึกหวั่นไหวนี้ไปวันนี้เธอแอบอาม่ากลับไปที่ร้านของอาชัยอีกครั้งเธออยากจะดัดแปลงร่างกายให้มากกว่านี้เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในใจจึงตั้งใจจะสักลาย รูปมังกรเขียวเหมือนของอาม่าที่หลังปรากฏว่าพอผู้ชายได้ยินก็ไม่นิ่งนอนใจทันทีเขาปิดประตูร้านทันทีแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกต่อหน้าหญิงสาวเพื่อโชว์รอยสักเฉพาะตัวของเขาให้เธอดูปรากฏว่าเมื่อเห็นแขนของอาชัยแล้วสาวน้อยก็ตกหลุมรักลวดลายกิเลนที่อยู่ด้านบนทันทีเธออยากเอาลายมังกรของแฟนรวมเข้ากับกิเลนของอาชัยที่อยู่ตรงหน้าแล้วสักลงบนหลังพร้อมกันแต่เมื่อเธอถามราคา กลับไม่นึกว่าผู้ชายคนนั้นจะเสนอเงื่อนไขเกินงามมาเล่นกับฉันหน่อยสุดท้ายลุยก็ตอบตกลงโดยไม่คิดมากเห็นได้ชัดว่าเธอก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันเพียงแค่สองนาทีสั้นๆพวกเขาก็ทำการพูดคุยที่สนุกสนานเสร็จสิ้นลงแล้วในสายตาของหลุยนี่เป็นทั้งการปลดปล่อยทางร่างกายและจิตใจอย่างสิ้นเชิงและเป็นวิธีการที่เธอต่อต้านโลกเพราะเธอเกลียดชีวิตแบบชาวบ้านมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นความสุขของคนอื่นเธอก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างที่สุดเผาผลาญร่างกายตัวเองในความมืดมิดเท่านั้นถึงจะทำให้เธอได้รับความสุขดังนั้นในวันต่อๆมาการติดต่อของเธอกับอาชัยก็บ่อยขึ้นไม่นานแบบร่างการออกแบบชิงหลงฉีลินก็เสร็จหลุยและอามาแฟนของเธอก็แสดงความตื่นเต้นอย่างมากเมื่อได้เห็นภาพวาดเหมือนจริงข้างๆอากาชก้อยพอใจมากเช่นกันแต่ที่ไม่คาดคิดก็คือตอนนี้อาม่ากลับทำอย่างอดไม่ได้นั่งลงบนตักของเขาและในขณะนั้นบนใบหน้าของผู้ชายกลับปรากฏสีหน้าเขินอายขึ้นมาซึ่งทำให้สายตาของอากาชเริ่มไม่สบอารมณ์ขึ้นมาแต่ตอนนี้หลุยกลับไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยแต่กลับเดาออกว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากลับเลือกที่จะใช้ความใจกว้างและความอดทนเพื่อสนุกไปกับเกมสามเศร้าแสนประหลาดนี้แต่ขณะที่กำลังทานข้าวอยู่อาชัยกลับมีความคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้นถ้าขณะที่กำลังสักให้คุณอยู่แล้วอดใจไม่ไหวอยากจะฆ่าคุณล่ะ ไม่เป็นไร อยากฆ่าก็ฆ่าไปเลยแต่พอคุณพ่อกลับมาจากห้องน้ำอาชัยก็เก็บความดุร้ายเมื่อครู่ไปทันทีในสายตาของหลุยเธอไม่สนใจความคิดของทั้งสองคนกลับตรงกันข้ามเธอกลับมีความฝันที่จะถูกฆ่าโดยสุดท้ายแล้วจะเป็นใครในสองคนนี้กันแน่แล้ววันสักลายก็มาถึงอาชัยใช้มีดโกนกำจัดขนบริเวณหลังของหลุยก่อนแล้วจึงนำลายที่ออกแบบไว้วางลงไป หลังจากลายนั้นปกคลุมผิวหนังทั้งหมดแล้ว เขาก็หยิบเข็มเหล็กแหลมออกมา จุ่มลงในหมึกเบาๆ จากนั้นก็เริ่มแสดงฝีมืออันยอดเยี่ยมของเขา พร้อมกับความเจ็บปวดที่เข้ามา หลุยก็สัมผัสได้ถึงความสุขอย่างบอกไม่ถูกอีกครั้ง ภายใต้การควบคุมของอาชัย งานในระยะแรกก็เสร็จสิ้นลงอย่างรวดเร็ว แต่ทันทีที่เสร็จสิ้น เขากลับกระสับกระส่ายขึ้นมาอย่างฉับพลัน แต่ภาพต่อจากนั้นก็ตัดจบลงอย่างกระทันหัน คำบรรยายที่ดีแค่ไหนก็สู้ภาพยนตร์ต้นฉบับไม่ได้ ทว่าในช่วงเวลาสำคัญนี้ อาม่ากลับเดินเข้ามาอย่างคล่องแคล่ว โชคดีที่ทั้งสองเพิ่งจะจบทุกอย่างลง ตอนนี้อาม่าก็ยังไม่รู้ว่าทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มบนหัวของตัวเอง ก็เพิ่มสีเขียวขึ้นมาอีกหน่อย แต่พอเห็นหลังของหลุย เขาก็อดสงสัยไม่ได้ ฉันบอกนะอาชัย นายไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับแฟนฉันใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ผมไม่สนใจผู้หญิงผอมๆ ถึงแม้ว่าอาชัยจะปฏิเสธอย่างเต็มที่ แต่ระหว่างทางกลับบ้าน อาม่าก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง ในฐานะที่เป็นคนรู้จักอาชัยมานาน นางรู้ดีว่าผู้ชายมักจะทำอะไรได้บ้าง แต่พอคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายทรยศก่อน พ่อต้องอุ้มหลุยไว้ แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ พอถึงบ้าน ทีวีก็รายงานข่าวฉุกเฉิน ตอนนั้นหลุยแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ชายคนหนึ่งชื่อยามาโมโตะ ไลเมื่อไม่นานมานี้ถูกพบเป็นศพอยู่บนถนนในโตเกียว จากคำบอกเล่าของพยาน ที่ฆ่าเขาคือหนุ่มพังผมแดงคนนั้น ตอนนี้ลุยถึงบางอ้อ ตอนนั้นอามาเพื่อจะสั่งสอนพวกอันธพาลที่มารังแกเขา ไม่คิดว่าจะตีจนตาย ถึงขนาดถอนฟันของอีกฝ่ายออก แล้วเอาไปเป็นของขวัญแห่งความรักให้ตัวเอง มองอามาที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้ ลุยนึกขึ้นได้อย่างกล้าหาญ เธอรีบไปซื้อยาทาผมที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วช่วยอามาเปลี่ยนสีผม และยังบอกอามาว่าต่อไปนี้ออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อแขนยาว หลุยไม่ได้คิดจะบอกอามาเกี่ยวกับข่าว แต่สิ่งที่เธอทำทั้งหมดนั้น ในสายตาของอามากลับกลายเป็นการแสดงความรัก โดยไม่รู้เลยว่าหลุยกำลังปกปิดความจริงเรื่องการฆาตกรรมให้เขา ในระหว่างนี้ หลุยต้องไปร้านของอาชัยเพื่อทำสีทุกวัน งานทั้งหมดเสร็จเร็วมาก แต่เมื่อมองลวดลายสวยงามในกระจก เธอกลับไม่มีความสุขเลย เพราะว่ามีเพียงแค่ความเจ็บปวดเท่านั้น ที่ทำให้เธอมีแรงที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่เมื่อความเจ็บปวดผ่านพ้นไปแล้ว ชีวิตของเธอก็กลับเข้าสู่ความมืดมนอีกครั้ง ดังนั้นเธอจึงเริ่มดื่มเหล้าเพื่อหนีความจริง และอามาก็ดูออกว่าเธออยากตาย แต่สำหรับเขาแล้ว ลุยจะตายก็ต้องตายด้วยมือเขา ฉันไม่อนุญาตให้ใครมาควบคุมชีวิตและความตายของเธอได้ แต่หลังจากวันนั้น อาหมากลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ดังนั้นลุยจึงต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้ๆ แต่ที่ไม่คาดคิดเลยก็คือ ตอนนั้นเธอมารู้ตัวว่า ตัวเองไม่รู้ชื่อจริงของอาม่าเลย โชคดีที่อาชัยมาช่วยทัน เขาให้ข้อมูลของอาม่ากับตำรวจ แล้วก็ในคืนนั้นเอง พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ แต่เสียงที่ได้ยินกลับเป็นข่าวร้ายว่าอาม่าเสียชีวิตแล้ว เมื่อพวกเขามาถึงสถานีตำรวจ อาม่าก็ได้นอนอยู่ที่ห้องเก็บศพที่เย็นเยือกแล้ว มองดูศพของคนรัก หลุยก็ทรุดลงทันที จากคำบอกเล่าของตำรวจ ผู้ตายเคยถูกทารุณกรรมอย่างทารุณก่อนเสียชีวิต ร่างกายเต็มไปด้วยแผลไหม้จากบุหรี่ เล็บมือเล็บเท้าก็ถูกถอนออกอย่างเรียบร้อย แม้กระทั่งข้างล่างก็ถูกแทงเข้าไป ด้วยสิ่งของที่เรียกว่าธูปสุดท้ายหลังจากคาตกรถมันเขาสารพัดก็บีบคอเขาจนตาย ตอนนี้หลักฐานที่ตำรวจมีอยู่น้อยมาก พวกเขาพบเพียงแต่ก้นบุหรี่ที่ใช้เผาผู้ตาย เป็นบุหรี่มาร์โบโรรสเมนทอน และสิ่งที่แทงเข้าไปข้างล่างนั้น เป็นการนำเข้าจากอเมริกาเข้าเป็นกลิ่นมัก และระหว่างการชันสูตรศพ พวกเขายังสงสัยว่าอาเมอร์อาจจะเป็นไบเซ็กชวละ แต่หลุยปฏิเสธอย่างแข็งขันถึงรสนิยมของแฟนหนุ่ม ในงานศพของอาเมอร์ เธอตะโกนด่าตำรวจที่มาร่วมงานศพตำหนิการทำงานที่ไม่เอาไหนของพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้ง และยังเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจอีกด้วย แค่เพราะอาม่าเป็นฆาตกรพวกท่านก็จะไม่สนใจเลยเหรอ พวกเจ้าไปตายซะ โชคดีที่อาชัยอยู่ข้างๆพยายามห้ามปรามอย่างสุดชีวิต และตำรวจก็ไม่ได้ เอาคำพูดบ้าๆบอๆของนางไปใส่ใจ แต่มีเพียงหลุยเท่านั้นที่รู้ อาม่าเคยฆ่าไอ้เด็กเกเรคนหนึ่งเพื่อเธอ และยังถอนฟันมันออกไปสองซี่อย่างไม่ใยดี แล้วก็เอาไปมอบให้ตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์แห่งความรัก ส่วนหลุยมองความรักนี้เป็นแรงผลักดันให้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่เมื่ออาม่าเสียชีวิต แรงผลักดันนั้นก็ไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไป ไม่คิดว่าวันนี้ เธอจะกลับมามีความหวังในชีวิตอีกครั้ง เพราะคำพูดของอาชัย และจุดประกายความหวังในการใช้ชีวิตอีกครั้ง เราแต่งงานกันเถอะ แม้ว่าลุยจะยังรับไม่ได้ในทันที แต่เมื่อเจอแหวนมั่นที่อาชัยยื่นมาให้ เธอก็เลือกที่จะสวมมันไว้ที่นิ้ว ถึงแม้แหวนวงนี้จะมีรูปทรงแปลกตา แต่ในสายตาของลุย บางทีการเริ่มต้นความรักใหม่ อาจจะช่วยกดความเจ็บปวด จากการสูญเสียคนรักลงไปได้ จึงทำให้เธอและอาชัยได้มาอยู่ด้วยกัน แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงเลยก็คือ วันนั้นเธอกลับไปพบที่ร้านสักของอาชัย และได้พบกับกล่องธูปที่ตำรวจพูดถึงโดยบังเอิญ และกลิ่นของธูปนั้นก็เป็นกลิ่นมัดเช่นกัน ตอนนั้นลุยถึงได้รู้ตัว ว่าฆาตกรที่ฆ่าอาม่าอย่างทารุณ ก็คืออาชัยเพื่อนรักของเขาเอง แต่เธอก็ไม่ได้เลือกที่จะแจ้งตำรวจ ฉันกลับเป็นคนแรกที่ซื้อธูปกลิ่นมะพร้าวมา แล้วเปลี่ยนกลิ่นเดิมของอาชัย เพื่อปกปิดความจริงเรื่องการฆาตกรรม ในสายตาของหลุย ตอนนี้เธอไม่สนใจแล้วว่าอาชัยจะเป็นฆาตกรหรือไม่ เธอสนใจแค่ว่าจะมีคนอยู่ข้างๆเธอตลอดไป หลังจากคิดได้อย่างนั้นแล้ว เธอก็หยิบเอาฟันสองซี่ที่อาม่าให้เขามาอีกครั้ง แล้วใช้ขวดเหล้าทุบให้เป็นผง ก่อนจะเทใส่ปากแล้วกลืนลงไป เพื่อที่นางจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับความรักของอาม่า นี่เป็นวิธีเดียวที่นางจะได้รำลึกถึงคนรักในวันต่อๆมา นางถอดเหล็กที่ลิ้นออก แล้วใช้ด้ายกรีดเป็นแผล สุดท้ายลิ้นงูของนางก็เสร็จสมบูรณ์ แต่หลังจากเสร็จสิ้นการดัดแปลงร่างกายแล้ว หลุยกลับไม่รู้สึกมีความสุขเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามใจของเธอกลับตกอยู่ในความมืดมนไร้ขอบเขต ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเธอ เธอต้องการทั้งคนรักที่อ่อนโยนอย่างอามา เพื่อเยียวยาตัวเอง และในขณะเดียวกันก็หวังว่าจะมีคนอย่างอาชัยอยู่เคียงข้าง ที่จะใช้ความเจ็บปวดมาเติมเต็มความว่างเปล่าในใจเธอ หลุยอยากได้ทั้งสองอย่าง แต่ชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นหรอก ได้อย่างนี้ก็เสียอย่างนั้นต่างหากที่เป็นเรื่องปกติของชีวิต ดังนั้นเมื่อต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไป ความรู้สึกว่างเปล่าอย่างใหญ่หลวงก็กลืนกินเธอจนหมดสิ้นในทันที และตอนนี้สำหรับเธอแล้ว สิ่งที่เรียกว่าลิ้นงู ก็เป็นเพียงแค่รูที่น่าอับอายเท่านั้นเอง